วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณสมาชิกครับสหภาพแรงงานจะเข้มแข็งได้ ก็เพราะด้วยสมาชิกครับงั้นสหภาพแรงงานไม่อาจจะยืนหยัดได้เพียงกรรมการสหภาพแรงงานเพียง 60 ท่านครับ ถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจออกมาเป็นพลังให้ครับ มันก็ทำให้ผู้บริหารเห็นถึงพลังของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของความเป็นสมานฉันท์สามัคคีของพนักงานในองค์กรครับ แล้วพลังอันนี้ล่ะก็จะเป็นพลังอันบริสุทธิ์ที่เราจะใช้ในการต่อสู้ เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสถานที่ทำงานครับ ในวันนี้ทุกคนก็รับทราบดีอยู่แล้วว่า เพื่อให้สมาชิกของเราทั้งสองแห่งได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่เท่าเทียมกัน แล้วสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะมาสะท้อนให้พวกเราก็เห็นอยากให้เห็นก็คือว่า พวกเราสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ เราไม่เคยแบ่งแยก เราไม่มีสหภาพ NT1 เราไม่มีสหภาพ NT2 เราคือสหภาพ NT แห่งเดียวเท่านั้น สิ่งที่เราอยากเห็นเราอยากเห็นผู้บริหารคิดเหมือนเรา ผู้บริหารก็ต้องมีผู้บริหาร NT เท่านั้น ไม่มีการแบ่งแยก ผู้บริหารทุกคนจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน ให้ได้ข้อยุติโดยเร็ว ให้ได้มีมติคณะกรรมการปปทโดยเร็ว ที่จะมาแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพวกเราทุกคนในวันนี้ ที่ออกมาร่วมเรียกร้องร่วมกับสหภาพแรงงานนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอีกวันหนึ่งนอกเหนือจากการ ครับเราต้องทำในสิ่งที่เหมือนเหมือนกัน พลังของลูกจ้างจึงจะมีพลังนะครับ วันนี้สิ่งที่เราลุกขึ้นมาเรียกร้อง มีอยู่สองประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง ให้ฝ่ายบริหารกำหนดให้มีความชัดเจน ว่าการขึ้นเงินเดือน cap max จะต้องมีเหมือนกันทั้งองค์กร นะ ใช่ไหมครับพี่น้อง cap max จะต้องมีทั้งองค์กรใช่ไหมครับพี่น้อง อันที่สองตารางการขึ้นเงินเดือน หรือที่เราเรียกว่าบัญชี การขึ้นเงินเดือนประจำปี เป็นการกำหนดฐานเงินเดือนของพนักงานแต่ละคนว่า คนที่มีฐานเงินเดือนเหล่านี้จะขึ้นเงินเดือนในอัตราที่เท่าไหร่ ถ้าเขาได้รับการประเมินอยู่ในขั้นที่ดีมากดีพอใช้หรือต้องปรับปรุง จะต้องใช้อัตราเดียวกันทั้งองค์กรใช่ไหมครับพี่น้อง จะต้องใช้ทั้งองค์กรใช่ไหมครับพี่น้อง สิ่งสำคัญ ที่ผ่านมา ในขณะที่เรายังเป็นบริษัทกสทโทรคมนาคม มีสภาพการจ้างที่ชัดเจนอันหนึ่ง ฝ่ายบริหารจะเรียก ฝ่ายสหภาพแรงงานที่เป็นตัวแทนของพนักงานมาเจรจาเพื่อกำหนดเปอร์เซ็นต์ที่จะขึ้นเงินเดือนประจำปี ทางกสท.เขาบอกว่าเขาทำเช่นนี้มา10 กว่าปีแล้ว สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่า สภาพการจ้างโดยปริยายที่นายจ้างจะต้องถือปฏิบัติ ในปีนี้เราควบรวมกันแล้ว ไม่มีเหตุผลที่ฝ่ายบริหารจะไม่เรียกสหภาพมาร่วมกำหนดฐานเงินเดือนที่จะขึ้นเงินเดือนอันนี้คือการละเมิดสภาพการจ้างที่มีอยู่เดิมใช่ไหมครับพี่น้อง เรายอมได้ไหมครับพี่น้อง
ไม่ได้
การให้สหภาพแรงงานเข้ามาร่วมในการกำหนด เป็น บางฝ่ายก็จะมองว่าเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ต่างคนต่างขึ้นเงินเดือนไปก่อนแล้วค่อยไปพิจารณารวมกันในปีหน้า มันก็จะสู่คำถามที่เราถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนั้นเรามาควบรวมกันทำไม เรามาควบรวม